ลูกเอ้ย ยายก็เหนื่อยมาเนี่ยไปถางหญ้าให้เองเดิน ยายจะไม่บ่นเองแล้วยายสงสารเองบ่นยังไงเองก็ไม่เคยเถียง เพราะเองพูดไม่ได้ยายก็จะไม่บ่นและสงสารลูก อืมนวดอย่างนั้นลูกนะ จะเป็นคนทะลึ่งมากนะลูก ข้าวนะกินต้องให้เขาป้อนทำไมลูกก็มีแรงเยอะแยะก็กินในกระมังก็ได้ถ้าเขารู้ว่าอีแม่ป้อนเขาก็เกลียดลูกอีกรู้ไหม ว่าลูกมันมีความสามารถที่จะกินเองได้ ต้องให้เขาป้อนทุกวัน เอาช้อนป้อนไหมเย็นนี่ลูกฮะ เอาช้อนป้อนไหม อืมนวดให้นะ ยายไม่ว่าเองแล้วตอนนี้สงสารเหมือนกัน บ่นเท่าไรเองก็ไม่เคยเถียง นอนทำตาปริบปริบปริบลูกหื ยายก็รักเองจังเลย ไงเนี่ยทำเพื่อหนูทั้งนั้น กลัวอะไรจะกัดขาหนู ไปถางหญ้ากันทั้งที่ร้อนก็ร้อน เดินก็ล้มลุกคลุกคลานเพราะกระดูกหลังมันหลุดจากบ้ารู้ไหม ยายก็มานะทำให้เอง เองรู้สึกมั้งไหมว่ายายรักเองแค่ไหนลูกฮะ อืม อืม ยายไม่ไม่มีปัญญาจะนั่นแหละ อืมหมดแค่นี้พอ อืม พอกินแล้วก็ยกไม่ให้ให้กินจัง มีเท่าไหร่กินหมดขนมเมื่อวานนี้แม่ซื้อมีสามพัน ของยายมีห้าสิบบาทของเองสามพันมันคุ้มกันไหมลูกเฮ้ ยายก็เหนื่อยแทบตายนี่เห็นไหม เฮ้ เองสามพันยายห้าสิบบาท กินคุ้มกันไหม กินคุ้มกับคนเลี้ยงไหมลูกเฮ้ อืมนวดให้ไม่ว่าไม่ด่าแล้วทีหลัง สงสาร ด่าเองบ่นเองเองก็ไม่ตอบยายก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วไม่พูดแล้วนะลูกนะ ฟังยายพูดเปล่าลูกเฮ้ แล้วยังไม่รู้เรื่องพูดยังไงก็ช่างขอให้กูได้กินก็แล้วกัน กูกินได้มากเป็นดี อืม อืม อ้าวนวดขาให้ลูกนะ โอ้โหมันใส่ ไอ้ยาสะจังเลย เดี๋ยวกระปุกเดี๋ยวกระปุกสี่ร้อย กระปุกก็สี่ร้อยยานวดก็ยาสะก็ไง เงินก็หาไม่ได้แล้ว ที่แก่ไปไม่ไหวก็เลยปะไปรับงาน ถ้าไปไหวยังพอได้มั่งสามพันสี่พัน ไม่รับงานแล้ว